อะไรเอ่ยโว้วด้วงสาคูนะคะ นี่ เพื่อนส่งมาให้บ้องเขาส่งด้วงสาคูมาให้บ้องจะทำอะไร ทำน้ำพริก น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริก ด้วงสาคู
อันนี้คือ
อันนี้
คั่วคั่วพริก
กระเทียมหอม
อ๋อแล้วด้วงสาคูต้องทำอะไร
มาทอดก่อนแล้วก็ทำน้ำพริก
อ๋อเอาไปทอดเอาไปคั่วได้ใช่ไหม
ใช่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 
อืม โอ้กลัวแล้ว ด้วงสาคูเนี่ย กินมันไปด้วยนะปอ ทอดมันก่อนเลยจ้า เอาไหมโอ้ ไอ้บอยมึงอย่านะอืม อืมนี่ ด้วงสาคูนี่ แค่นี้ และ เหลืองกรอบ อร่อย ออกมันมัน อร่อยใช่ไหมบ้อง นี่นะคะใส่ซอสนะคะ ซอสลงไป แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยหน่อยๆนะคะอร่อยเพื่อความหอมนะคะนี่คลุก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 เลยนะคะ อร่อยมากอืม อืม อร่อยบ้องอืม อืม อร่อยไหม อร่อยนะ อือหือ อร่อยมากค่ะ คล้ายๆดักแด้ ตัวดักแด้หรือหนอนไม้ไผ่อืม อืม น้ำพริกด้วงสาคู เอาหัวมันออกเหรอค่ะหัวมันดีนะไอ้นี่นะบอกก่อนนะ เด็ดหัวทิ้งเลยเหรอ อืม มันแข็งเหรอไม่แข็งนะดูท่าทางจะอร่อย น้ำพริกด้วงสาคูนะคะ เดี๋ยวจะตำเผื่อเจ้าของฉายา จะเชิญเจ้าของฉายามาทานด้วย ใส่พริกเยอะๆนะ อืมพอแล้วมั้งเลยนะคะตำให้แหลกตำให้ละเอียดตำให้ไส้ทะลักออกมาเลยค่ะนี่นะคะคือการทำน้ำพริกด้วงสาคูนะคะของคุณบ้องค่ะ นั่นนะคะ ช่วยจับนะคะกำลังใจให้ค่ะ นี่ละเอียดแล้วใช่ไหม ไปเพิ่มตับ ใส่พริกลงไปเลยอืม ถ้าแบบนี้พอจะเข้าใจอยู่น้ำพริกเหมือนคนไทยแหละบบ้อง
อืม
อืม
ตำ
ตาม
ตำ
ให้ละแอกอ่าตำให้แหลกนะ
อืม
อืม นี่ใส่อะไรต่อคะ
ใส่กระเทียมกับหอม
อืม อืม โขลกแค่พอหยาบนะคะ น้ำพริกด้วงสาคูค่ะ นี่ เดี๋ยวบ้องจะปรุงนะคะปรุงรสชาติกันเลยค่ะใส่ผงนัวก่อนนะคะคุณบ้องกินผงนัวค่ะแล้วก็ตามน้ำตาลหน่อยนึงนะเดี๋ยวปรุงให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเอาสามรสใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็มะนาวนะคะบีบลงไป อืมเหมือนน้ำพริกทั่วไปแหละที่เราตำกินน้ำพริกปลาทงปลาทูงั้นค่ะประมาณนั้น ใส่เปรี้ยวนะคะชอบทานเปรี้ยว ก็ใส่น้ำปลาลงไป อืมอืม ชิมก่อนเฮ้ยนี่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  ชิมก่อนนะคะ อืม อืมอร่อย จริงๆอร่อย เออคิดได้ไงเนี่ยอืมทำพริกนี้อืมเอาถ้วยมาถ้วยมาพอแล้วเอาถ้วยมา อืมพริกด้วงสาคูเสร็จเรียบร้อยเออนี่ก็ได้เนาะกินดีๆนี่ไม่ได้ไงดูมันกินดูมันกินดูมันกินมันเลียทั้งดุ้นเลยเฮ้ออร่อยจริงค่ะเนี่ยพี่สุว่าอร่อยจริงนะคะเนี่ย เอออร่อยมากค่ะ